กุ้งแม่น้ำครับพี่บาร์บี้
ขอบคุณครับ
โอ้ โห
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมครับ
มีนะ
โอ้โห
เลสทิ้งแม่เลยนะ
นั่น
นั่นแม่
ไม่ได้สนใจเลย
แม่เตรียมสินสอดแม่เตรียมสินสอดเถอะ
ทิ้งนาด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
จะบอกว่า
อาหารอร่อย
น่ากินไปหมดเลยอันนี้คุณข้าวผัดกระเทียมโฟกา
โฟกาไปไหน
โฟกากินไป
โฟกา
อยู่กับเรา
หมดแล้วอยู่นี่อยู่ที่ย่า
โฟกาไปอยู่กับย่า นอกเหนือจากนี้นะยังมีน้ำชุบหยำ
อ่าฮะ
และมีพิซซ่าไก่ย่าง
นานโด
งานโด
ขอบคุณมากซึ่งอาหารทั้งหมดที่เราจะจัดการให้เรียบในอีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะ
นานโด
จ้ะ
ต้องบอกว่าร้านเขาสวยมาก
อ่าฮะ
ค่ะ
บรรยากาศเขาชิลมากเก๋กูดมาก
ร้านชื่อน่ารักด้วย ชื่อร้านว่าหูกระจงเฮาส์ค่ะ
อุ้ย
วันนี้แขกรับเชิญคนสวยนั่งอยู่กับเรซิ่งแล้วคุณบาร์บี้ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารองค์กรนะคะ สวัสดีค่ะคุณบาร์บี้
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
งั้นไปหาคุณบาร์บี้ก่อนดีกว่า
ะ
ค่ะเล่าหน่อยทำไมถึงชื่อร้านว่าหูกระจงเฮาส์คะ
ค่ะ ร้านนี้นะคะเกิดขึ้นจากบริษัท Index Creative Village ค่ะ
ค่ะ
โดยพี่หมอกค่ะ ผู้บริหารค่ะ เกรียงการกาญจนโภคินนะคะ ก็ได้ริเริ่มนะคะ อยากสนใจที่จะทำธุรกิจอาหารค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยเกิดเป็นร้านหูกระจงเฮาขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม
เหตุผลที่ตั้งชื่อร้านนี้นะคะ ก็เพราะว่าวันนั้นนั่งประชุมกันกับทีมครีเอทีฟค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่หมอกหันไปมองที่หน้าต่าง
ค่ะ
อืม
บังเอิญเห็นต้นหูกระจง
เห็นต้นหูกระจง
อ่
ใช
แต่เป็นต้นไม้
่
า
ที่ร่มสวยงามนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านคุณแพทต้นโพเฮาส์
ต้นไทร
ค่ะ และอีกทั้ง
ต้นไทรเฮาส์
ต้นมะขาม
ต้นต้นต้นหูกระจงของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราได้รับมาจากงานของราชสมบัติ หกสิบ ปีของในหลวงรัชเก้าค่ะ
อ่า
มีความหมาย
ใช่
มีความ
ก็เลยเป็นมงคลกับบริษัทแล้วก็ร้านอาหารของเราค่ะ
อ
ค่ะ
อ่าก็เลยกลายมาเป็นชื่อร้านว่าหู
ืม
หูกระจงเฮาส์
กระจงเฮาส์นั่นเองนะ
อ่
ค่ะ
คะ
าต้องบอก
ซึ่งร้านหูกระจงเฮาส์บอกเลยว่าคุณ
สวยมาก
เมนูของเขาเนี่ยครีเอทีฟเหมือนกับบริษัท
คือเด็ด
ถูก
เขาเลยอะ
จริงจริงคือบริษัทเขาเนี่ยนะดังมากไม่มีใครไม่รู้จักนะ
ค่ะ
Event Organize
จ๊ะดิฉันก็เคยทำงานในบริษัทเขานะคะเพราะฉะนั้นทำไปทำมาทำไมเราทำแบบอีเวนต์แล้วอยู่ๆมาทำร้านอาหาร
จ้า ค่ะ ด้วยความที่เป็นอีเวนต์และเป็น organize ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็เลยมีในส่วนของ เอฟ แอนด์ บี เพิ่มขึ้นมา
Food and Beverage
จะได้เป็น
ค่ะ
เต็มครบวงจรในเรื่องของ organize แล้วก็อาหารใช่
เครื่องดื่มด้วย
ใช่
รวบตึง
สูตรเราเอามาจากไหนยังไงคะคุณบา
ค่ะก็เป็นการรังสรรค์นะคะโดยเชฟของเรา
อืม
ซึ่งก็คือทีมเชฟของเราก็จะเป็นเชฟน้องหญิงออสค่ะ
ค่ะ
จากรายการ
ค่ะ
MasterChef Thailand ซีซั่นหนึ่ง
อ่า
ว้าว
แล้ว
มีหน้า
ว้าว
ก็ติด top top six ค่ะ top หกคนสุดท้ายของรายการนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ สุดยอดแต่พี่เห็นเมื่อกี้พี่เห็นภาพมุมร้านของคุณแต่ละมุมสวยมากเหมาะกับให้คุณแพทย์ณปภาไปทำคอนเทนต์ไปถ่ายรูป
ใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
เหมาะกับชุดนี้มาก
คือยังไง
ยินดีเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยมุมยังไงใครไปต้องไปถ่ายรูปอะไรยังไงคะ
ค่ะก็ อ่าสำหรับร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยปรีดี สี่สิบสอง ค่ะถนนสุขุมวิท
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
ใกล้บ้าน
ค่ะ
อ่า
ค่ะ เปิดเวเปิดเปิดทำการเวลา
โรงเรียนลูก
สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สี่ ทุ่มนะคะ
ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อืม
มีอาหารแนวไหนยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ของเราจะเป็นฟิวชั่นค่ะนานาชาติเลยค่ะ
อืม
เมื่อกี้ที่บูมแนะนำไปก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวกระเทียมโฟกรา
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นฟิวชั่น
ฟัวกราค่ะ ขนาดห้าสิบ
ค่ะ
กรัม
โอ้โห
อืมชิ้นใหญ่
แบบเนื้อ
โอ้
ชิ้นใหญ่
เน้นเน้นเลยค่ะอันนี้เป็นมาม่านะคะ
นะคะ
เป็นมาม่ารวมมิตรต้มยำ
หืม
อาหารเขาหลากอันนี้คือเขาจัดเต็มจริงๆนะคุณ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นี่
กุ้งตัวใหญ่มากหอยแมงภู่ตัว
คุณ
นี
ใหญ่มา
่
กมาเสิร์ฟเป็นเป็นเป็นหม้อร้อนแบบนี้
โชว์กินไปหนึ่งแมตช์นี่
อืม
เลย
ทำไมคุณบูมไม่ชิมกุ้ง
กลัวไม่เชื่อว่าเป็นเส้นมาม่าด้านหน้าเห็นเป็นมะเขือเทศนี่คืออะไรคะ
ค่ะเป็นสลัดมะเขือเทศค่ะ
อุ้ยดี
สลัดมะเขือ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เทศ
เรียกน้ำย่อยก่อน
ค่ะ
เรียกน้ำย่อย
น้ำสลัด balsamic อย่างนั้นค่ะ
ต่อมา
ส่วนอันนี้
อันนี้เป็นข้าวมันเนื้อค่ะ เป็น signature ค่ะ
ว้าว
อร่อยมากเช่น
ขออนุญาตเยี่ยมชมแล้วใส่
นี่มาพร้อมกับใส่ไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซน
ไข่ออนเซน อันนี้เป็นอาอาหารไทยภาคใต้หายากมากค่ะ
อันนี้แหละอาหารไทยเลย
เป็นน้ำชุบหยำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
น้ำ น้ำชุบก็คือน้ำพริก
น้ำพริกโจรนะคะ เหมือนน้ำพริกกะปิแต่ว่าเราใส่กุ้งสด
เคย หากินยาก
ใช่
อืม
อันนี้คือใต้แท้นี่คือ
หากินยากค่ะ ขาหมูเยอรมันค่ะ
อาฮะ
ค่ะ
ความพิเศษของเราคือ
กรอบนอกนุ่มในค่ะมัสตาร์ดน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็เป็น
อืม
น้ำดำ
น้ำจิ้มน้ำดำ
พิซซ่าไก่ย่างนันโดค่ะ
พิซซ่า
เป็นไก่ย่างนันโดที่อังกฤษมาเขาจะดังมาก
ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็น signature ของเขา
เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เยอรมันอังกฤษ
อ๋
ผิด
นี่เราไปยุโรปกันแล้วนะ
อ
นี่คือนานาชาติจริงๆเฮ้ยอร่อยเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
ค่ะ
ไก่ย่างนันโด
อันนี้อะไรคะ
อันนี้
เป็นสเต็กวากิวค่ะ เนื้อแองกัสออสเตรเลียปลาหมึกไข่ทอดกระเทียมค่ะ
โอ้โห
อ่
อ่า
โอ้โหขอชิม
า
แล้วก็เมื่อกี้เราเห็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย
หมึกไข่
อ่
ใช่
โต๊ะโน้น
ใช่
า
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะ
เป็น angel hair
จะ มาโชว์เมนู
Angel Hair
น้ำยำ
น้ำยำค่ะ
น้ำ
น้ำชุบน้ำชุบ
น้ำชุบยำ
น้ำชุบ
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 หยำ
ยำ
โจร
น้ำชุบหยำ
ใช่ น้ำโจร
น้ำชุบหยำ
นี่ใส่พริก
อันนี้ก็คือใส่เครื่องลงไปพริกกระเทียม
ใช่ค่ะ
หัวหอม
อ๋อต้องใช้มือหยำแบบนี้
แดง ใช
มั่นต้องใช้มือ
แล้ว
มันมีเรื่องเล่าค่ะ ก็คือเหมือนแบบโจรขโมยบ้าน แล้วก็คือหิว ก็เลยนำแบบเครื่องมาขยำขยำเป็นเหมือนเขาเรียกน้ำโจร
โจรขึ้นบ้านของเจ้าของบ้านนะเนาะ
ใช่ของภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำพริกโจร
ครั้นว่าคุณจะใช้ครกตามเจ้าของบ้านอาจ
น้ำพริกโจรใช่
เดี๋ยว
เสียงดัง
จะตื่น
ได้ยิน
ใช่ได้ยินค่ะเดี๋ยวตื่น
เจ้าของบ้านอาจจะตื่น
แล้วแล้วลักษณะรีบด้วยขยำขยำปุ๊บกินเลย
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่เป็นเป็น
ใช่ค่ะ
พี่เคยกิน
ตำนานของคนใต้
แล้วอร่อย
ใช่
สำหรับสูตรนี้
มากเพราะว่า ความขยำมันก็เลยยังได้ texture ของเนื้อกุ้งได้เคี้ยวกระเทียมพริก
ค่ะ
แค่นี้ก็
พริกหอม
ทำไมเชฟเขาขยำเก่งจังเลยอะคุณแม่
น้ำลายไหล
ระหว่างที่เชฟขยำนี่จะบอกว่าเขามีเครื่องดื่ม
ของหวานเหรอ
ของหวาน
ของหวานอันนี้ที่ฉันกินหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณโ
คุณบาร์บี้
ค่ะ
ครส
อันนี้เป็นซาโมซ่ากล้วยค่ะ
ซาโมซ่ากล้วย
กินกับไอติมบูม
ใช่ค่ะพร้อมกับไอศครีมค่ะ
นี่เรื่องสายหวานนะยกให้บูม
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
มากอันนี้คือของหวานแต่จริงๆแล้วมากมีมากกว่านี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นไงเล่าสิบูมเล่าหน่อย
อันนี้คือตัวอย่าง
อืมเสียวฟัน
เล่าหน่อยบอกเสียวฟัน
เครื่องดื่มล่ะเครื่องดื่มล่ะ
ก็จะเป็นเครื่องดื่มของทางร้านนะคะ ก็จะมี เอ่อชาไทยชาเขียว นมชมพูโกโก้
ค่ะ
กาแฟเย็น
เออ
ค่ะ แดงโซดา
นี่เราคือ
ชาไทยอันนี้น้ำใสๆคืออะไรเอ่ย
น้ำพันธุ์ค่ะ
ว้าวน้ำพันเราชอบน้ำพัน
เนี่ย แล้วเขาแบบว่าเสิร์ฟ
บวยโซดา
ชา
มาเป็นอย่างนี้
อันนี้จะเป็นบวยนะคะ
เฮ้ยอันนี้
และตอนนี้อ้าย เข้ากันอ่ะ
เข้ากันน่ะ
ให้กะปิมันมันแบบไม่เป็นก้อน
ใส่ลูกโดด
ลูกโดดสำหรับคุณแพนนภาต้องลูกโดด
เป็นไงคุณ
ดี
ตบโต๊ะอร่อยตบโต๊ะเลย
ขึ้นสวรรค์แล้วหนึ่ง
มันไม่เผ็ดมากเหมือนน้ำพริกกะปิ
อร่อยจริง มาก
กุ้งแม่น้ำก็อร่อยครับ
นั่น
อะ
เออกุ้งแม่น้ำก็อร่อยเหรอลูก
สนใจกุ้งแม่น้ำหน่อย
เป็นเมนูกุ้งเผาหูกระจงค่ะ
กุ้งเผา
แล้วดูนี่มันเพราะชมมันจริง
มันเยอะมากค่ะ
แล้วข้าวหมูกรอบอร่อยมากนะคะคุณ
เป็นสองกรอบค่ะมี
สอง
อะไร
กรอบ
กรอบ
บ้าง
ค่ะ เป็นหมูกรอบกับเป็นหมูสามชั้นค่ะ ทอดกรอบค่ะ
อาหารน่ากินมากๆเลยอันนี้ไส้กรอกอร่อยมากอันนี้อร่อยมากดิฉัน
โอ้ กินแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
confirm เพราะดิฉันกินไปเยอะมากแล้ว
ย้ำอีกทีได้ไหมคะว่าร้านอยู่ตรงไหนคะพี่บาร์บี้คะ
ค่ะ ค่ะ ร้านอยู่ที่อ่าปรีดี สี่สิบสอง ค่ะ แยก สิบสอง ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ
ไปได้เลยยกเว้นวันอาทิตย์
ร้านสวยมาก
ค่ะ
สวยมากอยู่ตรงโรงเรียนลูก
เปิดทุกวัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
มากนะคะเชฟขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คะเชฟขอบคุณนะคะ
บาร์บี้ขอบคุณเชฟด้วยค่ะ
ขอบหูกระจงเฮาส์นะคะคุณบาร์บี้ก็นำอันนี้แบบบางส่วนนะจริงๆเมนู่เขาหลากหลายกว่านี้คุณผู้ชมไปกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช เดี๋ยวพาไปนี้ดีกว่าเนี่ยเหมาะกับบูม
ทำไมคะ
Dogs Paw
อ่า
ก็คือจะให้ฉันพาน้องแฮปปี้ไป
เหมาะมากจริ่งๆ
ใช
อ๋
เพราะที่นี่นะคะ
อ่า
อ
ใครที่มีแบบว่าน้องหมาน้องแมวถูกต้องโดยเฉพาะถ้าเป็นน้องหมานี่เลิศมากๆเพราะเขามีครบจบที่นี่มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มีแต่ passion สำหรับคนที่เลี้ยงน้องหมารักรักสัตว์กัน แล้วก็ครบวงจรสำหรับเขาจริง ๆ เป็น community dogs ที่มันครบทุกอย่าง เรามีตั้งแต่ grooming นะคะสปา water park นะคะ มี hotel ที่ที่พิเศษของเราเนี่ยคือเรามีลู่วิ่ง ที่นี่ก็เลยจะตอบโจทย์สำหรับทั้งผู้ปกครองก็ด้วย ลูกก็ด้วย เพราะเขาบางทีเนี่ยจะเห็นลูกค้าพาน้องมาวิ่งนะคะ ออกกำลังกายไปกับลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น community mall สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะ
นะเฮ้ยลู่
ที่คุณเห็นอยู่
มีลู่วิ่งน่า
วิ่ง
ลู่วิ่งค่ะ
รัก แข่งแข่งมี
เฮ้ย
นี่ค่ะ
แข่งวิ่งด้วยเลซิ่งดูดิ
แล้วที่สำคัญน่ะ
นักกีฬา
คือเขาอยากให้เราอะไปเล่นอย่างแรกเขามีลู่วิ่งที่ได้มาตรฐานสำหรับ
นักกีฬา
support ข้อเท้าของน้องหมา
อ่าฮะ
โอ้โห
แม่
คุณสระว่ายน้ำใหญ่มาก
และมีสระว่ายน้ำค่ะ
น่ารักเอ้
มีสปาน้องหมาอาบน้ำตัดขนคุณแม่เขามีคลาสโยคะนะคะนอกจากที่เราจะไป
ย
activity กับน้องหมาแล้ว
อืมอาหาร
ดูอาหารเขาสิแม่
น่ากิน
เมื่อกี้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะมีข้าวคั่วกลิ้งไข่ดาวข้าวกุ้งคั่วพริกเกลือ
อ่ะ
ข้าวหน้าเนื้อญี่ปุ่น
อ่ะ
spicy มิโซะหมูสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลสปาเกตตี้ pork ball เปาะเปี๊ยะแฮมชีส
อุ๊ย
แม่ยังไงอะ
อันนี้อันนี้น่ากินนะอันนี้ปอเปี๊ยะ
ก็คือฟินทั้งทั้งลูกรักของเราแล้วก็ทั้งเราแม่
ทั้งเราระหว่างที่หมา
เออ
จ๋า
ไปว่ายน้ำแล้วก็กินอาหาร
เครื่องดื่มก็จะมีโกโก้ กาแฟ Dirty Blossom Cold Brew นะคะแล้วก็มียูสุ sparkling ค่ะ
น่า
ซึ่งร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่
กิน
สิบโมงเช้ายาวไปจนถึง สองทุ่มพิกัดร้านนะคะอยู่ในโครงการเวโรนะคะอยู่ใกล้กับช่างช่วยแม่
อ๋อ
อ่า
ตลิ่งชัน
ใกล้บ้านใกล้บ้านอีกแล้ว
ตรงใกล้กับช่างช่วยตรงตลิ่งชันแล้วที่สำคัญคุณรถเราชอบตรงอะไรรู้ไหม
เออ
ตอนวิ่งอ่ะลู่เขาอ่ะคือซับ
ดี
มาตรฐานมาตร
ใช่ใช่ซับ
ตรงพื้น
เข่า
ต้อง support
หมาบูอาจจะใช้เวลาสองวันกว่าจะวิ่งครบรอบ
หมาวิ่งในลู่
ไม่บูมก็วิ่งแทนหมาก็ได้
ไปร้านหัวกระจงกันนะแม่
เออนี่ไงร้านหูกระจง
ไปสิพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้วอยู่ใกล้โรงเรียนเลส
แต่ช่วงหน้านะช่วงหน้าเป็นเรื่องของแบบผู้ใหญ่มั้งเนอะสุขภาพของผู้ใหญ่เนาะลูกเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งต้องระวังเรื่องอาหารการกินอันนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเราจะมาคุยกับหมอเรื่องโภชนาการกับโรคมะเร็งพักกันครู่เดียวจ้ะ
จ้ะ
ช่วงคุยกับหมอ
คุณผู้ชมรู้กันหรือไม่นะคะว่าผู้ป่วยมะเร็งนั้นจำนวนมากเสียชีวิตจากการขาดสารอาหารมากกว่าการลุกลามของโรคอีกค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งภาวะโภชนาการที่ดีเนี่ยไม่เพียงที่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ ทนต่อผลข้างเคียงของการรักษาอย่างเช่นคีโมหรืออะไรพวกนี้ได้เนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ยังช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
จริงดังนั้นการที่เราจะกินอาหารเนี่ยให้ได้สารอาหารที่เพียงพอแล้วก็เหมาะสมเนี่ยนะคะทั้งก่อนนะคะแล้วก็ระหว่างการรักษาเนี่ยนะคะจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อืม
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็เลยได้รับเกียรตินะคะจะมาให้ความรู้เรื่องนี้กับเราค่ะโภชนาการในผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะจากแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือแพทย์หญิงสิริวงศ์รักมิตรค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโภชนศาสตร์คลินิกจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยอาจารย์โภชนาการกับโรคมะเร็งมันสำคัญเกี่ยวเนื่องกันยังไง
เวลาที่ผู้ป่วยเป็นมะเร็งอะค่ะก่อนที่เขาจะรู้ว่าเขาเป็นมะเร็งอีก อาการแรกคืออะไรคะส่วนใหญ่ที่เจอก็คือเบื่ออาหารค่ะน้ำหนักลดได้รับการรักษาใช่ไหมคะตัวการรักษาเองไม่ว่าจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะทำให้เรายิ่งเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงไปอีกข้อเสียของการที่น้ำหนักลดนี้คืออะไร
ค่ะ
หนึ่งก็คือเวลาที่ได้รับการรักษาแล้วผลข้างเคียงอาจจะเยอะกว่าผ่าตัดแผลก็หายากแล้วก็ได้คีโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมี side effect หรือว่าผลข้างเคียงมากกว่านอกจากนั้นพอเราทานอาหารไม่ได้น้ำหนักลดลงเรื่อยๆเนี่ยพอการรักษาเนี่ยดำเนินไปได้ไม่ดีอาจจะต้องหยุดการให้คีโมอาจจะผ่าตัดก็ไม่ได้สุดท้ายแล้วมะเร็งก็ลุกลามทำให้เราเสียชีวิตได้ในที่สุดค่ะ
อืมเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วหลักๆเป็นเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทานอาหารเข้าไปให้สารอาหารได้เพียงพอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดภาวะการขาดสารอาหารมากกว่าคนปกติทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยตัวโรคมะเร็งเองเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะมากๆก็คือมันเอาพลังจากตัวเราไปใช้พอเรากินไม่พอเนี่ยค่ะมะเร็งมันก็จะดึงพลังงานจากตัวไขมันหรือว่ากล้ามเนื้อที่เรามีอยู่ในร่างกายทำให้ฟังก์ชันหรือว่าการทำงานของร่างกายเนี่ยถอยลง drop ลงไปเรื่อยๆคนไข้ก็จะมีอาการเหนื่อยเพลียนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาหารที่ผู้ป่วยมะเร็งควรจะได้รับในแต่ละมื้อหรือแต่ละครั้งนะคะโดยเฉพาะในช่วงของการรับการรักษาเนี่ยคือควรจะเป็นยังไงคะ
ผู้ป่วยทุกคนที่ที่ได้รับการรักษามะเร็งเนี่ยควรจะได้รับการปรึกษากับนักโภชนาการหรือแพทย์ด้านโภชนาการแบบของคุณหมอเนี่ยค่ะเพื่อที่ให้ ดูว่าในโรคนี้ในผู้ป่วยรายนี้ที่น้ำหนักเท่านี้อายุเท่านี้เนี่ยควรจะได้รับโภชนาการเท่าไหร่อย่างไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
พอเราทราบใช่ไหมคะว่าตัวมะเร็งเนี่ยมันมี การใช้พลังงานสูง เราก็จะรู้ว่าถ้าเรากินเท่าเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งเนี่ยน้ำหนักเราก็ลดค่ะ
อืม
จริงๆเราต้องกินมากกว่าเดิมค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มากกว่าเดิมเนี่ย
มากกว่าเดิมค่ะ
มันมากขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอแล้ว
ถ้าเราสามารถ maintain น้ำหนักได้นะคะ ให้เป็นน้ำหนักก่อนที่เราจะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยแสดงว่าเราทานพอแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำหนักอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
อืม
เราพบว่าคนที่สามารถ maintain กล้ามเนื้อ จะเป็นผู้ที่ชนะมะเร็งได้ค่ะ อันนี้เขาทำมีวิจัยมาแล้วว่า ความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตกับมะเร็งเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถ maintain ปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกายเราได้ดีหรือเปล่า อย่างแรกเลยก็คือต้องทานอาหารแคลอรี่ให้เพียงพอก่อนนะคะ คนเนี่ยจะเข้าใจว่าสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยต้องกินโปรตีนอย่างเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ผิดนะคะ จริงๆต้องกินแคลอรี่หรือพลังงานให้เพียงพอด้วย ก็คือกินปริมาณอาหารให้เพียงพอในแต่ละวัน
อ๋อ
อ่าหลังจากนั้นก็คือถ้าอาหารสามมื้อนะคะ เราทานได้น้อยใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องปรับเป็นมีเพิ่ม snack ระหว่างมื้อ เป็น snack ที่มีโปรตีนด้วย เพราะว่าจริงๆ อาหารส่วนใหญ่เนี่ยมีโปรตีนอยู่แล้ว ข้าวหมูไก่ปลากุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า snack ของคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีแต่แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียว นอกจากแคลอรี่หรือพลังงานจะสำคัญแล้ว การที่เราทานโปรตีนอย่างเพียงพอก็สำคัญมากๆในการสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
อืม
เท่าไหร่ถึงจะพอนะคะ แนะนำว่าคนที่ไม่ป่วย หนึ่ง กรัมโปรตีนต่อ หนึ่ง กิโลกรัมน้ำหนักตัว เช่นสมมติว่าน้ำหนัก ห้าสิบ โปรตีนก็ต้องอย่างน้อย ห้าสิบ กรัมต่อวัน
อืม
เป็นอันนี้อย่างน้อย แต่ถ้าอันนี้คือคนไม่ป่วย แต่ถ้าคนป่วยนะคะ
ค่ะ
ควรจะ up ไปเป็น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า อย่างเช่นเอาน้ำหนักตัวคูณ หนึ่งจุดห้า ไปเลย น้ำหนัก ห้าสิบ นะคะ คูณ หนึ่งจุดห้า ไปเลย ปริมาณโปรตีนที่ทานแต่ละวัน นอกจากนั้นจะทานโปรตีนตุ้มเดียวทีเดียวสเต็ก สาม ชิ้นในหนึ่งมื้อ อย่างนี้สร้างกล้ามเนื้อไหมก็บอกว่าไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อแบบดีที่สุด
ค่ะ
เราต้องทำแบบนักกีฬาค่ะก็บอกว่าจริงๆผู้ป่วยมะเร็งกับนักกีฬาเนี่ยมีส่วนคล้ายกันหลายอย่างในการรับประทานหนึ่งก็คือต้องกินแคลอรี่เยอะพลังงานเยอะใช่ไหมแบ่งหลายๆมื้อ
อ่า
อันที่สองคือต้องแบ่งโปรตีนให้เท่าๆกันทุกๆมื้อด้วยใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วแล้ว
เออ
พวกมุมขอถามนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วพวกโปรตีน shake เนี่ยมันช่วยไหมคะคุณหมอ
เราก็แนะนำ first คือ food first approach นะคะ ก็คือเป็น real food ก่อนเป็นจากอาหารก่อนจะดีที่สุด เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแร่ธาตุอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ มีวิตามิน มีแร่ธาตุ แล้วก็ มาควบคู่กับ เช่น อาจจะมีไขมัน อาจจะมีคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการในแต่ละวัน แต่ถ้าเบื่ออาหารทานได้น้อย เช่นผู้ป่วยมะเร็งบอกว่าจะให้กินสเต็กสามมื้อ หรือจะให้กินไก่กินหมูเป็นชิ้นๆ บางทีเขาทานไม่ได้เขาเบื่ออาหาร การที่เราจะทาน shake จะเป็นโปรตีน shake หรือว่าถ้าจะให้ดีเป็นอาหารทางการแพทย์ที่เป็นผงผสม
อืม
กับน้ำอันนี้เสริมน่าจะได้ประโยชน์จริงๆค่ะ
เสริม
นี่จริงๆได้ยินมาตลอดเลยนะคะคิดว่าคุณผู้ป่วยมะเร็งห้ามกินพวกเนื้อสัตว์ทานเนื้อสัตว์ได้ทุกทุกประเภทถูกไหมคะ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิด ใช่ค่ะ คนเข้าใจผิดเยอะมาก มีคนไข้มาคุยกับหมอ
แล้วไปทานพวกผักพวกอะไรกันซะส่วนใหญ่กันเหมือนกินแบบชีวจิต
ใช่ โปรตีนได้ได้ทุกชนิดเลย ไม่ได้มีวิจัยที่พบว่า การทานโปรตีนเนี่ยทำให้มะเร็งลุกลามหรือมะเร็งโตมากขึ้นไม่มีเลยค่ะ
ทีนี้หลายคนหลายคนมีคำถามที่ฝากมาอาจารย์
คิดแบบไม่รู้มาก่อนเลย
แล้วน้ำเต้าหู้หรือโปรตีนจากถั่วเหลืองอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อืม
Concern ส่วนใหญ่คือความกังวลนะคะเรื่องถั่วเหลืองเนี่ยคือในถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสารชื่อไอโซฟลาโวนเป็นไฟโตอีสโตรเจนก็คือทำงานคล้ายๆกับอีสโตรเจนในร่างกายของเรา
ฮอร์โมนผู้หญิง
ใช่ค่ะทีนี้ฮอร์โมนผู้หญิงจริงๆดีนะคะจริงๆช่วยต้านมะเร็งจริงผู้หญิงก่อนหมดประจำเดือนเนี่ยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหนึ่งในสาเหตุก็เพราะเรามีอีสโตรเจนปกป้องอยู่แต่ทีนี้ปัญหาก็คือในคนไข้มะเร็งที่เป็นมะเร็งเต้านมชนิดที่เกี่ยวพันกับฮอร์โมนอีสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงในผู้ป่วยพวกนี้ค่ะเราก็จะแนะนำว่าให้ระวังเรื่อง
ค่ะ
พวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองเช่นน้ำเต้าหู้นะคะถั่วเหลืองเพราะว่ามันอาจจะไป interfere หรือไปมีปัญหากับตัวยาที่รักษามะเร็งประเภทนี้แต่ว่าเฉพาะมะเร็งประเภทนี้เท่านั้น
เท่านั้นแต่อย่างอื่นหรือว่าคนทั่วไปก็ทานได้
ใช่ค่ะ ทานได้ค่ะดีด้วยซ้ำ
เอาอย่างนี้ เมื่อกี้เราเปิดโลกกันเยอะมาก
จริงๆเรา
ไข่เอยน้ำเต้าหู้แล้วเนื้อ
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์กินได้ไก่ปลากินได้หมดเนาะ
แดง
กินได้หมด
ให้คุณหมอเนี่ยแนะนำไปเลยสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วผู้ป่วยมะเร็งว่าโภชนาการกับโรคมะเร็งเนี่ยมันควรจะต้องไปยังไงคะ
ค่ะ
การที่เรามีโภชนาการที่ดีเนี่ยจะช่วยให้การรักษามะเร็งนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้เคมีบำบัดการฉายแสงหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีค่ะจะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงตั้งแต่ก่อนรักษาไปจนถึงหลังรักษาหลังจากที่เราหายแล้วนะคะเป็น cancer survivor เราก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตแล้วก็ไป enjoy ชีวิตได้เหมือนกับเราไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนเลย
ว้าว
เพราะฉะนั้นอยากให้รักษาโภชนาการภาวะโภชนาการที่ดีไว้โดยการรับประทานอาหารที่เพียงพอนะคะถ้าสามมื้อไม่พอก็สี่มื้อห้ามื้อก็ได้ค่ะนะคะกินโปรตีนให้เพียงพอนะคะอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวนะคะจะดีที่สุดแต่ว่าถ้าอยากจะให้เป็น เพื่อความชัวร์ก็อาจจะปรึกษาแพทย์หรือว่านักกำหนดอาหารก่อนก็ได้
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ชรีนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
มากค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่
ขอขอบคุณนะ
คะ
ะ
คะแพทย์หญิงสิริวงศ์รักมิตรค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโภชนศาสตร์คลินิกจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะจากอัญชริกาค่ะ
วันนี้เราสี่คนพร้อมอาจารย์ลาไปพร้อมกันนะคะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่ะ